ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับ จะพาทุกท่านมา ชมการถอนมันนะครับ วันนี้ ถอนมันพัน แปดหนึ่งนะครับ วันนี้พันแปดหนึ่ง ข้างบนตรงนี้เป็นดินทราย หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ข้างล่างเป็นดินเหนียวออก ตัวนี้เป็นดินทรายไม่ค่อยหัวไม่ค่อยโตครับ ฝั่งนี้ ใส่ปุ๋ย น้อยไปหน่อย ปุ๋ย ไม่พอ ปีที่แล้วปุ๋ยไม่พอ พอปุ๋ยรองพื้น ขี้ไก่แกบมารองพื้นมันไม่พอนะครับ ก็ถือว่าเป็น บริเวณที่ยังต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับ แต่ว่าบางต้นก็ยัง ก็หัวใหญ่หัวดกนะครับ พอสมควร ตอนนี้ก็ ข้างบนถือว่าดินปุ๋ยยังไม่ ทั่วถึงนะครับ ยังไม่ เพียงพอ กับการรองพื้น พันแปดหนึ่งก็จะมี ข้อแตกต่างก็คือมันหักง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีก้านอยู่ น่าจะปนมา กี่หัวเนี่ย นับดู หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดหัวสิบแปดกับตัวที่หลุดออก สิบแปดหัว ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าพื้นที่ก็ยังต้องปรับปรุงในบริเวณพื้นที่ที่ต้อง หว่านปุ๋ยรองพื้นเพิ่มเติมตอนนี้ใส่ปุ๋ยน้อยเกินไป ก็ รอปรับปรุงต่อไปตรงบริเวณนี้ แต่ก็รวมๆตรงนี้ประมาณ สองไร่นะครับ เรามาดูว่า พันแปดหนึ่ง จะได้ ถือน้ำหนักก็คงจะดีหน่อยหนักเหมือนกัน จะได้กี่บาทนะครับใน พื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ ทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็ ใช้รถ ไถนะครับขุด ยังบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นดินร่วน ฝั่งเมื่อกี้มันเป็นดินทรายนะครับ ตรงที่รถกำลังไถ ขุดอยู่นั้นเป็นดิน เหนียวที่ บริเวณนั้นแต่ก่อนเป็นสระนะครับถมสระ ก็เป็นดินเหนียวแต่ว่า ก็หัว ใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้ใส่ปุ๋ย รองพื้นเอ่อเป็นแกลบดำ ก็ยังไม่ ผสมดินยังไม่ดีเท่าไหร่ตรงนี้น่าจะเป็นเท เอามาเทแล้วก็ มันหนาเกินไป แต่ก็ได้หัวดีอยู่ทำให้ดินร่วนกว่าเดิม นะครับแต่ก่อนเป็นดินทราย ดินมันยังอินทรีย์วัตถุยังไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยว ปีนี้จะใส่เพิ่มเติม บางบริเวณพื้นที่ก็ ที่ ต้องปรับปรุงก็มีเยอะนะครับ แปลงนี้ห้าไร่ทั้งหมด ขายไปแล้วสามไร่ได้ ประมาณสองหมื่นแปด กะว่าจะ ทำให้เสร็จในวันหยุด ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ นี่ก็รอฝน ว่าฝนจะมาก็ยังไม่มา ก็เลยขุดก่อน เพราะว่าใช้รถขุด ก็ หัวก็พอใช้ได้ น้ำหนักก็ น่าจะ ดีนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ทุกพื้นที่ ทุกตารางนิ้วนะครับบาง ที่ก็ เป็นดินอย่างนี้แหละดิน ถมสระนะครับเป็น ดินผสมหินมันก็ ไม่ลงหัวเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยยังไม่ทั่วถึงเดี๋ยวปีนี้ก็ใส่เพิ่มเติมอีก ทีนะครับ ก็รู้อยู่ว่ามันพื้นที่ที่มัน ไม่มีอินทรีย์วัตถุแล้วก็ไม่มีปุ๋ยก็คงจะทำให้มันไม่เกิด ผลเท่าไหร่ ครับพาทุกท่านมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ดิน เป็นดิน ดินถมสระนะครับ บางต้นที่ปลูก ก็ พอได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ อย่างบริเวณนี้ก็ได้ เยอะกว่าปีที่แล้ว ถือว่าได้เยอะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ค่อยได้ นะครับฝั่งนี้ก็หัวดี หัวโต นี่เป็นดินทราย ตอนแรกว่านึกว่าจะไม่มีหัวนะครับ ตรงนี้ ต้นพันธุ์ก็ พอมีนะครับ ตอนนี้พันแปดหนึ่งครับแปดหนึ่ง ก็ถ้า ใครสนใจพันธุ์ก็ มีขายนะครับ ก็ ดินก็เป็นดินทรายแต่ว่า ตรงนี้ก็ หัวดี หัวดีหน่อย ขุดมันกันวันหยุดนะครับ ช่วงนี้ก็ คงจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วที่ถอน พื้นที่ ถอน ไปหมดก็จะเตรียมตัว ปลูก พักหน้าดินสัก สองอาทิตย์ รอฝนก่อนแล้วก็จะเตรียม เอาปุ๋ยรองพื้น อินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆมาใส่ เก็บ โคนไปเผาให้มันหมด นะครับก็จะได้ทำความสะอาด ปรับพื้นที่เตรียมปลูก ฤดูกาลต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ทุกท่านก็คงจะ ได้ ใครที่ปลูกมันก็คงจะได้ถอน นะครับ ราคาก็ยัง ดีอยู่ถือว่าดีอยู่นะครับสองบาทแถวบ้านผม ลานรับซื้ออยู่สองบาทนะครับแต่ว่าไม่ใช่มันได้ไม่ได้อยู่ใกล้โรงแป้งครับ มันหัวอยู่สองบาทมันเส้นอยู่หกบาทห้าสิบ ใจก็อยากทำมันเส้นเหมือนกันแต่ไม่มีพื้นที่ตาก ก็ต้องใช้แรงงานต้องใช้เวลาก็เดี๋ยวรอดูว่าปีหน้า นะครับอาจจะได้ใช้ เครื่องมาสับทำมันเส้น เพื่อเตรียมพื้นที่ในการตาก ครับทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ มีใครมี ข้อเสนอแนะดีๆนะครับหรือว่ามีข้อคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับกับเกษตรเพื่อชีวิตกับคุณครูไพโรจน์นะครับ เดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่สักหน่อยแล้วก็ ใส่อินทรีย์วัตถุเพิ่มเติม เพื่อให้ ได้ผล รู้ว่าพื้นที่ ดินก็ไม่น่าจะ มีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ ดินเป็นดินทราย แข็งๆนะครับหน้านี้ก็ดิน ดินทรายแต่ว่า ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมัน หน้าดินมันออกแข็งๆหน่อยนะครับเป็นหน้าดินที่กำลังปรับพื้นที่ใหม่ รอปีหน้า จะดีกว่าเดิมนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาในเรื่องของข้อข้อคิดเห็นอะไรต่างๆใครมีข้อเสนอแนะดีๆก็ ยินดีรับฟังนะครับ เดี๋ยวจะ ไปทำทางเอารถเข้ามาเตรียมขน วันนี้ไปขายน่าจะ น่าจะเสร็จ ก็มาไถแต่เช้านะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตาม มีสาระดีๆก็จะเอานำมานำเสนอให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ